ไปครับในเวลาที่เราจะต้องไปสถานที่ใหม่แล้ว <laughs> เอาแต่เอาจริงๆผมว่ามันก็สั้นมาจริงๆนั่นแหละ เวทมัน
There is a very real risk of drowning while surfing, but at least you'll leave behind a cool-looking skeleton.
เฮ้ยฉลามขาวที่ถูกตามล่า กูเนี่ยมาล่ามึงแล้ว โอเคกูขอโทษบวกไม่ดูเลือดตัวเองเลยเฮ้ยปลาอะไรอะ
As we face impending resource scarcity and declining living standards, it's nice to know that in the meantime there's still a place to get a good bamboo fusion massage.
ขอเลือดหน่อยนะ กัด ทำไมมันดูมึนๆจังเลยวะไอปลาตัวเนี้ย มันดูไม่ค่อยสู้เท่าไหร่เลยอะเอาสู้แล้วเว้ย อ่ะคาบ เอาหนีหนีหนี ไม่ได้ครับหนีไม่ได้คุณจะหนีไม่ได้นะครับ วันที่แสนลำบากของฉลามขาว อ๋อมันป่วยเหรอ โอเคครับเราได้เวลาเข้าสู่ภูมิภาคคาเวียร์แล้ว
A day at the beach is a summer ritual that wouldn't be complete without plenty of sunshine, sandcastles, and cercarial dermatitis.
มาเป็น ปลาเลย ไข่ปลาคาเวียร์ มึงสั่งให้ลูกมึงราดน้ำมันแล้วมึงก็จุดไฟโทษกูเฉยก็ใช่ เอาจริงๆว่าไอการที่ลูกมันตายอ่ะถามว่าต้นเหตุเป็นเพราะเราไหมก็
To see this area is to witness the inability of the hydrosphere to support the growth of humanized landscapes along the Gulf.
มันก็ไม่ เชิงนะเพราะ ว่า มันไอ้นี่ ไง มันเป็นการระเบิดของเรือ เพราะว่าเรามาเล่นเรามาล่อไอพีใช่ป่ะล่ะเราไม่ได้ทำอะไรลูกมันซะหน่อย เรียกว่าผลพลอยซวยแล้วกัน
Quite a strange conglomeration of stuff will end up in the stomachs of sharks.
แต่ว่านะไอ้คำว่าสวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้าปาวานเนี่ยสวัสดีปาวานเนี่ย เราได้บวกกับวานแน่ๆเลยวะ เอ้าทำไมมาโผล่นี่วะ มันก็แปลกๆ ข้ามไปเลยแซลมอนคุงเอ้ย เอา ติดติดติด ติดติดติด แล้วตรงนี้มีน้ำ น้ำใสจังเลยนะครับ ปิ้ว
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
ไปดู quest กันเถอะพวกเรา ขาวดำกับความตายทั่วสารทิศ โอ้โหมึงให้กูมาสู้กับ วานออก้าหรือเปล่าใช่ วานออก้าแน่ๆมหันตภัยเต่าอ่ะอันนี้ไม่ยากลูกชิ้นมนุษย์กินมนุษย์10 คนโอ้ นี่มันให้เราสู้กับปลาวาฬแล้วเหรอนี่ จากเดิมที่สู้กับอะไรวะจระเข้กับพวกบรรดาปลาหัวร้ายทั้งหลาย นี่มันให้เราสู้กับ มันให้เราสู้กับปลาแล้วเหรอวะเนี่ย ไม่ใช่ปลาดิวาฬไม่ใช่ปลานะวาฬ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับตระกูลโลมา น้อง Clowny ฉลาด อะไรงานวัน เกิดห่วยๆ
Shockingly, this was only Alex's second worst birthday.
เข้าสู่ quest เต่าก่อนไม่เป็นไร โอ้ยยังไงคุณวาน แล้วก็ไอมาโกะ เฮ้ยโอ้โห เราต้องสู้กับวานออก้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมานี่ลูก โอเค เราดูเหมือนว่าเราจะกินเต่าแบบไม่ค่อยแบบโอเคเท่าไหร่นะมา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 ลูก เฮ้ยแต่กินเต่าก็ดีนะ เราจะได้แบบไอ้นี่ไงเซ็ตกระดูกไง
And on International Turtle Day, too.
มันเวลอะไรวะ เวลอะไรวะวานอะ เฮ้ยโอ้โหผมแม่งกลัวว่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้เวล30เอาหงายดิมึง อุ้ยอุ้ยกัดมันไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย อือ อึ๊บอือ อ้าว อ้าวก็สู้ได้อยู่นี่หว่า อุ้ยแต่ก็โอ้ย โอ้โหมันชนแรงมาก ตบด้วยหาง จมดินไปเลยมึงหน้าจมไปเลย อุ้ยอุ้ยมันชนแรงมากเลยอะ โอ้แล้วกูสู้กับเอเปกจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้ โหชนแรงว่ะอุ้ยมันชนแรงแต่มันก็เพียงพามานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหกูดิ้นเลย โอ้ยโอ้โห โอ้ยมันชนแรงมากอ่ะ โอ้ชนแม่งปิวเลยอ่ะ เมื่อกี้เห็นนะเว้ยสูตรลับความอร่อย
Sometimes even sharks just need to dirty bulk.
กินเต่าก่อนครับ โอ้มันชนแรงจริงเนี่ยแล้วเอ๊ะ เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าไอวานปกติอะธรรมดามันเวล30แล้วเอเปกแม่งไม่เวลเกิน30ไปแล้ววะเนี่ย โอ้รีบกินรีบฟาร์มแล้ว ไอตัวอะไรอะ ตัวอะไร
Sea turtle numbers have exploded.
โอ้ยเวล 30แล้วว่ะ
Bad news for seagrass, great news for orcas who enjoy torturing and eating them.
เฮ้ย เราเวล30แล้ว เอาว่ะ ไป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 กลับถ้ำก่อนครับกลับถ้ำก่อน <laughs> จากร่าง Elder สู่ Mega
The shark is now a mega shark, often referred to by scientists as the 64-ounce gas station soda of large marine predators.
เมกาบางนา โอเค ความอึดของปอดเพิ่มขึ้น 6.8 เมตร โอ้ โอเคครับเราเมกาแล้ว อุ้ยน่ากลัวว่ะ อุ้ยโอ้เราแม่งโคตรใหญ่เลยอะ เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันจระเข้เหรอ เอาตรงนี้มันน้ำก่อยเหรอ อ๋อมันอยู่กับลุ่มแม่น้ำฟอร์ทิกแปลว่าตรงบริเวณที่เราอยู่นี้มันน่าจะเป็นน้ำก่อยไงเลยเจอจระเข้ ผมก็ดูว่าผมวาร์ปมาผิดที่ผิดทาง เอาว่ะพี่อะขาใหญ่แห่งหน้าน้ำแล้ว จัดปะ แมบ อะไร เฮ้ย
Even after the creation of a killer clown task force, clown-related homicide still remains a problem in Port Clovis.
เฮ้ยผมเจอ ญาติในท่อ น้ำว่ะ เฮ้ย เจอญาติในท่อน้ำเฉย โอ้ แล้วมันจะพาไปทะลุไหนเนี่ยนี่ อ๋อทางนี้ไปได้สินะ ว้าวเจอญาติเฉย ดูเหมือนทางออก น่าจะต้องไปทางนี้ โอ้โห เดี๋ยวนะกูมาโผล่ไหนเนี่ย โอ้โหกูนี่ดูแมปเลย เหมือนเราเข้ามาโผล่ในสถานที่ ที่เป็นในนี่เลยอะอ๋อต้องไปกินคนอีกเอ้ยไหนๆก็มาแล้วลูกชิ้นมนุษย์ ไปมาโดยแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะเนี่ย สวัสดีจ้า เอ้า ผู้คนจากอัศจรรย์ มาดูอะไรกันเหรอ นี่มาดูโชว์ของตัวตลกแมนวอ ตรงนี้มีปลาจากทะเลเข้ามาด้วยครับเขาจงใจปล่อยเข้ามาหรือมันเข้ามาเองวะเนี่ย โอ้โห สวัสดีจ้า นั่งดูข้างบนน่ะ
Shark hunters stalk their prey, fully aware of the grisly horrors that await them upon a single mistake.
ก็ไม่ใช่ว่าจะรอดหรอกนะ ปึ๊บ ขอกินหน่อยขอกินยำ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 
I catch three of them killer whales they got there at Fish Fingers.
เฮ้ยเดี๋ยว
You could say I got a real keen eye for talent. Although, the Wheelers really gotta work on those side aerials.
คุณพี่ครับ ที่นี่มัน ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอครับ ที่นี่มัน
Random mutations aren't random.
เป็นสถานที่ ที่ไว้แบบฝ
They require large amounts of mutagens as a catalyst.
ึกสัตว์ไหม ครับโลมาหรือปลาอะไรก็ว่ากันไป แล้วพวกพี่เข้ามากันได้ไงครับเนี่ยเดี๋ยวบอกพี่ๆดำน้ำมา เกิน เฮ้ยแลนด์มาร์กว่ะ บ่อแสดงสัตว์น้ำ
Orcas do enjoy playing with toys, but not half as much as a day-old seal carcass.
ปลาไปจะ ฆ่าสนุกกับเล่น อ๋อ โหนี่มันก็จำลองแบบ นี่มันก็จำลองแบบประมาณแบบ สวนสัตว์น้ำเลยนะ โหลึกมากเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าของจริงก็คงลึกจัดเลยอ่ะ
With little fanfare,
ผมคิดว่านะ
another bounty hunt comes to a close.
ของจริงก็ต้องลึกจัดแหละ นะเพราะว่าเหมือนแบบวาฬเขาน่าจะต้อง มีพื้นที่พอสมควรเนี่ยเพราะเขาก็ ตัวใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยนะ ไปติดป้ายด้วยว่าห้ามวาฬออก <laughs> เมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยกล้อง ผมจะตลกมากเลยถ้าผมมาอยู่ในท่อน้ำแล้วผมเจอวาฬอยู่ในนี้
An insatiable fish, the bull shark is 9/10 appetite.
มันคงจะบ้าแน่ๆเลย อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ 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 ยังไงมันอยู่ข้างหน้าแล้วนี่ เสียดายที่เวลไม่ขึ้นแล้วแต่ว่าเอานะอย่างน้อยก็เราก็ได้แต้มอย่างอื่นแล้วนะ
These scavengers of the sea are vital in cleaning the ocean floors of edible and semi-edible detritus.
สวัสดีจ้าเต่า มีฉลามมาคุ้มกันนะ เฮ้ยข้างเหรออยู่ดีพี่ก็ข้างเหรอ คำเดียวก็เกินพอ พี่ครับ ขนาดเอ็มเพลเลอร์ยังไม่รอดมือผมเลยนะครับพี่ ไอ้เต้า โอ้ แหล่งฟาร์มอันนี้ชั้นดีเลยนะเนี่ย เหลืออีกตัวเดียว โอ้สวัสดีจ้าปาวาน ฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้กูฆ่าเจ้าถิ่นแล้วเหรอเดี๋ยว quest ทำไมมันน้อยอย่างงี้วะ เอ้ยไปฆ่าไอ้นี่ก่อนดำขาวตัวสารทิศกัน ไหน ไหนจ้าปาวานไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนบักวานอยู่ไหน อ๋อนั่นไง กำลังว่ายเดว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 ไปเลย วิว35โอ้โหเลยไอ้นั่นไม่ขึ้น40เลยเหรอ โอ้ย ทำไมลายตัวมันดูแปลกๆแต่ที่แน่ๆตัวมันใหญ่กว่าเราครับมันคาบเราได้ โอ้ โอ้ย โอ้แถวนี้จะมีปลาให้กินไหมเนี่ยอย่าบอกต้องกินคนแทน เราต้องไปกินคนแทนละ โอ้ย โอ้โห หันหลังก็เสียทางมันอีก ขอกินคนนะครับ โอ้ย โอ้ย ชิบหาย ชิบหายของจริงเลย ปึ๊บหลบหลบหลบก่อน โอ้โห อันนี้ชิบหายของจริงว่ะ ปลามันไม่ค่อยมีอ่ะปลามันอยู่เขตน้ำลึกอ่ะ โอ้ย คือจะตายจะตายลูกจะตาย ปลามันอยู่น้ำลึกแล้วมัน อยู่นอกเขตเราอ่ะ นี่มันเทพีสีภาพอ่ะ เฮ้ยขอเลือดหน่อยอุ๋ง อุ๋งอย่าเล่นเนื้อเล่นตัวนะอุ๋ง โอ้ยเดี๋ยวโอ้ไม่กูโตนี่กูต้องสู้กับวานเป็นจะฆ่านี่กูต้องสู้กับวานหัวทุยเลยนะ น่ากลัวจัง ตรงนี้มันไม่ค่อยมีปลาด้วยสิเนี่ย โอ้พี่เขาต้องเวล35เนี่ย เฮ้ยเรากดตัวทีป่ะเรากดตัวทีแล้วไปเล่นมันเลยไหมเออ กดตัวทีแล้วเล่นกับมันเลย โอ้ ยังไม่ค่อยไหวอยู่ดีเท่าไหร่เลย อาจจะต้องกลับบ้าน ไอ้เหี้ยแต่กูก็ว่ายไกลเหมือนกันนะกลับบ้านเพื่อใช้เซ็ตชาโดไง เวลามันกัดเราจะได้เลือด ยังไงมันอยู่นั่น เดี๋ยวขอก่อน <laughs> อะรูปปั้นโอคาเงะ
Port Clovis City Council never misses an opportunity for cross-franchise.
เดี๋ยว แล้วไพโลมันมาไงวะ เนี่ย อิสเอกเงี้ย สวัสดีจ้า ประวานติดตามล่า อุ้ยใส่ก่อนเนี่ย อุ้ย เฮ้ยดูมีความหวังอยู่ดูมีความหวังอยู่ กดตัวที เฮ้ยมันติดพิษว่ะ เฮ้ยมันติดพิษเหรอ เฮ้ยใช่มันติดพิษแล้วมันสตันเลยเว้ย โอ้ กัดฟรีกินฟรี เฮ้ยใช่ว่ะมันติดพิษว่ะ โอ้จะเล่นกับเอเปกต้องใช้เซตนี้แล้วมั้งผมว่า เฮ้ยมันติดพิษมันติดพิษไหนว่ามันโดนลดเรื่อยๆเฮ้ยใช้ได้ว่ะเซตชาโดว์ ถึงเราจะยังเจ็บอยู่ก็เถอะแต่ว่า มันช่วยแบบสตันศัตรูได้นะเพราะศัตรูมันจะทรมานจากพิษ
After years of eating the same meal of frozen herring at Fish Fingers, Casanita just wants her favorite comfort food, raw shark liver.
เฮ้ย อ๋อมันชอบกินตับฉลาม เขาบอกมันมีสารอะไรที่แบบมันเหมือนชูกำลังสักอย่างนะไอ้พวกวานเพชฌฆาตมันเลยชอบมา ชอบ Amazing ไปราชินีนักฆ่า ตอนแรกเราฆ่า Emperor ไปแล้วตอนนี้เรามาฆ่าราชินี ไม่มาด่ามือพี่หรอก มั้ง แต่ที่แน่ๆแบบ map ต่อไปต้องสู้กับวานสเปิร์ม วานหัวทุย เลี้ยวขวาข้างหน้าก็เจอแล้ว นี่ไงทางนี้เนี่ยเหรอ เอาละ อุ้ยมันต้องน่ากลัวมากแน่ๆเลยว่ะ
The white and black attack.
อย่าไอ้ขาวดำจอมทำลายล้างวานเพชฌฆาต
The Orca.
ไอออก้า เฮ้ยเวลเท่าไหร่อะ40กูว่าแล้ว เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ อย่างน้อยที่นี่ก็มีปลาให้กินได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเฮ้ยชอบ กัดมันลูกเฮ้ยมันหงายท้องแล้ว โอ้ยมันมงกูอีกแก โอ้ยโอ้ยโอ้ยไต่มงเหรอ ติดพิษไปดิ โอ้ยฟาถางไม่โดน เออ เออ เฮ้ยมันติดพิษเหรอ ชึบชึบ มาดิ เฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บพิษมันเจ็บพิษ โอ้โห เออ เออเออ อืม เอาดิโอ้โห
Orcas, once the featured attraction at marine mammal parks, now have a new favorite trick,
เซตไอ้นี่ ใช้ได้ใช้ได้ดีเลยว่ะ
killing things.
ว้าว โอ้กัดได้เลือดกัดได้เลือดดีมากเลยอะเซตชาโดว์เนี่ย โอ้ยอย่างงี้วานก็ไม่ต้องกลัวแล้วมั้ง โอ้โหโคตรเทพ เราชนะได้แล้วครับวู้ฮู้ เอเปกออก้าก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ มาเรือประมง มันลอยมาอยู่ตรงบ้านเราพอดีเลยนะ ปิ้ว
Using crude weapons to take down alpha predators is a skill many shark hunters honed while in prison.
ใครวะใครวะ นักล่ามาเหรอเฮ้ยได้ดิ ล่าตรงบ้านเลยนั่นแหละเออดี ค่าหัวได้เพิ่มขึ้นนะครับ ปึ๊บ งำงำงำ โอ้โห อ๋อพอเราใส่เซ็ตหัวด้วยมงเรือแรงขึ้นไปอีก อือ มาพร้อมแล้ว อือ ชึบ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  เฮ้ยคนขายเนื้อเบดดี้มาแล้วว่ะ ไหนไหนไหน
The corn-fed Colossus, Butcher Boy Brady.
เย็ดเค บอยเบรดี้ ดูมันฟิตว่ะ โอ้โหเล่นระเบิดเลยไดนาไมต์ โอ้คนขายเนื้อมึงอยู่ตั้งข้างในเลยนะกลัวเหรอ เรือพี่จะพังแล้วนะครับ
The shark's reckless behavior only further incenses Port Clovis's citizens.
ไอ้คนขายเนื้อไอ้ คนขายเนื้อ ฟิตเหรอ เมื่อกี้ฟิตเหรอ อ่าวสุดท้ายอ่าวกัฟอ่าวที่ดีที่สุด บ้านที่ดีที่สุดอ่าวกัฟ ถ้ำสุดท้ายที่ยอดเยี่ยม ไปเดี๋ยวเราเดินทางไปที่อ่าวกัฟกันดีกว่าครับ ถ้ำสุดท้ายที่ยอดเยี่ยมอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เอาชิบหาย อยู่เฉยๆกูก็รอดแล้วไปเดินทางไปที่อ่าวกัฟกัน หลบหนีก่อนครับหลบหนีก่อน เฮ้ย เฮ้ยนี่มึงฉลามขาวที่ตามล่าเหรอ
Port Clovis has grown bored with the hunt, leaving our shark to fight another game.
เฮ้ย อะไรเนี่ย เจ็บเหรอลูก ทางผ่านพอดีทางผ่านพอดี เวล25อย่ามาแหย่มก็เวล30อยู่วะ พี่นะแหย่มเวล45มาแล้วนะน้อง ไปเข้าสู่อ่าวกัฟ ที่ไว้ใส่น้ำในเซเว่นน่ะเหรอ ไม่ใช่คนละกัฟ อ๋อโอเคถ้ำอยู่นู่น โอ้โหน้ำลึกจัด ลึกจนถึงขั้นที่ว่ามีวาฬสเปิร์มอยู่ครับวาฬสเปิร์มก็วาฬหัวทุยแหละชื่อภาษาไทย แอบขนลุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องสู้กับวาฬเนี่ย
The ocean is a source of life, inspiration, and eternal renewal.
มหาสมุทรเป็นแหล่งของ ชีวิตแรงบันดาลใจการฟื้นฟูชั่วนิรันดร์
But mostly it exists to be exploited and commodified by humans.
แต่ ส่วนใหญ่ก็มีอยู่ให้ มนุษย์ใช้ประโยชน์ทำเป็นสินค้า เจ็บจี๊ดเลย
Caviar Key provides a scenic setting for humanity's destructive impact on the natural world.
สรุปคุณ จะอยู่แคเวียร์หรือคุณจะอยู่อ่าวกัฟกันแน่วะเนี่ย ครับยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่
Even for sharks, it's important to create personal time for sober self-reflection.
ยาฮูเข้าสู่บ้านใหม่